สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เหล็กเนาะ เอ่อ มาเป็นที่เรียบร้อยนะ หลังจากที่รอกัน
ทั้งวัน
ทั้งวันเลยนะฮะ เอฟ ซี นะ นี่นะฮะ ก็ได้แล้ว วันนี้เราจะ เร่งทำให้เสร็จเนาะตรงนี้นะฮะพี่น้อง อ่า เพราะว่า พรุ่งนี้เราจะทำการ นะเทพื้นนะฮะ ก็เดี๋ยวให้แม่มาต่อยเนาะโทรสั่ง ซีแพ็คนะฮะ ทำไมมันยุ่งจัง นะ
เชื่อม เชื่อมให้มันต่อกันนะครับ
เชื่อมต่อกันเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ขาดแต่กัปตันน้ำซิ่งเนาะ น่าจะทำธุระยังไม่เสร็จนะฮะพี่น้อง ของก็ เผื่อจะมาได้นะครับ ก็เขามันหลายคิวเนาะ กว่าจะถึงคิวเรานะฮะ เห็นเห็นหมดละ
เห็น ผมเฮ็ดไว้อยู่เห็นไว้อยู่
ไม่มาเด้อ
อืม
เรียบร้อย
เชื่อมเรียบร้อยนะครับผม เหล็กคานนะ
นี่ เรียบร้อยนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปก็ จะเคลียร์ตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะ วางไวเมดนะ เอฟ ซี
วางมือนี้เลยป่ะ
วางมือนี้เลย
ต่อไปจะเป็นไวเมดนะฮะ
นะเอาเคลียร์ของเลยกูไก
ครับผม
เก็บ อุปกรณ์ออกไปด้านนอก
เก็บของออกด้านนอกก่อนนะครับผมนะ
นะพี่น้อง ก็
ผู้ไวเมดมันต้องเอา ต้องเก็บของอยู่แล้วนะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องทุกท่าน โอ้ นี่ สุดยอดคานนะฮะ เอฟ ซี นะ ก็ สรุปเนาะ คาน นะไปด้านนี้ คานด้านหน้าคานด้านข้างคานด้านหลัง คานตรงกลางอีกนะฮะ แล้วก็คานระหว่างห้องอีกนะฮะ เอฟ ซี นะ ตัวแรกนะเราว่าจะ ทำไปอีกเนาะเป็นกากบาทนะ แต่ผมว่าโอ้โหพื้นเอาแค่นี้ก็พอ นะมันสุดยอดคานแล้วนะครับ นะ
แบบคนไทย
มันสุดยอดคานแล้วนะเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ออก เราจะเอาไวเมดมาปูเลยนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็
มาถึงได้ยินว่าไมเมดไมเมดเลย
ไวเมดไม่ใช่บายเมด
ช่างพงเผยหน่อย
ทำไมไม่ปิดนี่กูกอะไรนี่
โอ้โห
นี่
แจ๋วใช้งานถูกประเภท
อืม นี่นะครับ
ใช้งานถูกประเภทแจ๋ว
อะไร เดี๋ยว
มันนี่นะ
ใช้งานถูกประเภท
อืม
คาน
นะ
มันต้องแบบนี้
คานนี่แหละ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยดีตากันหู
เอาออกเลยเคลียร์ตรงนี้เหล็กก็เอาออก
ช่างพงให้ให้ทำอะไรนี่
ฮะ
เคลียร์ของออกบอก
เคลียร์ของเคลียร์ของ
แบตหมด
เตรียม
เตรียมปูไวเมด
แล้วก็เตรียมเทพื้นพรุ่งนี้
ใช่ปูไวเมดเสร็จปุ๊บ ผมจับระดับไว้แล้วเนี่ย
อืมจับไว้แล้ว
ตรงเสานี่แล้วก็จะตอกหลัก
โอ้โห
ขึงเชือก
ฝั่งนี้มันจะสูงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าด้านนี้มันต่ำ เราจับระดับ ฝั่งนี้ประมาณสิบ สิบห้าเซนนะ
อืม อืม
ฝั่งนั้นนู้นประมาณสิบเซนนะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
นะเรา
มันมีที่สูงที่ต่ำนะ เอฟ ซี นะก็ไม่เป็นไรเราจับระดับเป็นที่เรียบร้อยเนาะปูไว้เมทเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็
เราอันนี้เลยเนาะ
เอ่อจะขึงเชือกเนาะ ตอกหมุดนะฮะตรงกลาง นี่นะหมุดผมก็
เดี๋ยวผมเก็บ
เนาะ ทำเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
เดี๋ยวเก็บของใน เอฟซี
นะเก็บของเก็บของเคลียร์
เคลียร์ของนะ
นะ
อันเชื่อมนี่ไม่ได้เชื่อมแล้วเนาะเก็บไว้นี่ก่อนเนาะ
เชื่อมอยู่
เชื่อมไวเมดบ่
เออเชื่อมไวเมดกับคานยึดกันเลย
งั้นเก็บก่อนชั่วคราวเนาะ
อืมเก็บเก็บชั่วคราวเก็บชั่วคราว
เพราะว่าเราจะต้องปูไวเมด
เคลียร์ของ
ใช
มันจะเกะกะนะ
่ นะฮะ
เฮ้ย
นี่นะฮะเรียบร้อยนะฮะ นี่
ก็จะคล้องกันนะครับ
ปูไว้เมนเอาไว้วันนี้หรอบอก
หืม ปูไวเมดวันนี้เลย ปูไวเมดเสร็จปุ๊บ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวเราจะเก็บของ
ก็ จับระดับ
จากพื้นที่ก่อน เอฟ ซี
พวกนี้ก็รอปูนแค่นั้น นะ
เดี๋ยวเก็บของออกจากพื้นที่ก่อนเพราะว่าจะปูไวเมด
ถ้าเหล็กมันมา มันได้ครบเนาะตั้งแต่แรกนะครับตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะทำแบบนี้นะฮะ อ่ะมันขาดนิดเดียวนะ เอฟ ซี อ่ะ
ยังค่ะ
ก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวปูไวเมด
โอ้โห
หืม
โอเคเคลียร์เรียบร้อย
คานเยอะมากเลยบ้านนี้
อืมขึ้นคาน
งานนี้ไม่มีซุดไม่มีเอียงไม่มีอะไร
ถูกต้อง
มีคานกลางอีกบ่
ใช่เอาไวเมนมาเลยนะ
อืม เออเอา
เอามาเลยดีกว่า
เอามาเลยดีกว่าก็ได้
บอกว่าแล้ว
อ่ะ โกโกวาจัดไป
ตาแกเดินระวังนะ
อืม นะ นี่นะฮะ เอฟ ซี
ไวเมดก่อนนะครับ
อืม
เนี่ยนะ โอ้คุณพ่อ ก็มามองเนาะ
อีโพก็นั่งนั่งชมนะพ่อเนาะ
มาดู อีโพก็มายังชมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
นั่งให้กำลังใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะก็จะถ่ายคลิป
อืม
ลบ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 
เป็น ขั้นตอนขั้นตอนนะให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมกัน นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
เฮ้ย